ไม่บอกส่วนใหญ่เลยแกมันเคยมา
อืม
แกมันเคยมา
ใช่ดูลาดราวแล้วไงแต่ผู้หญิงออกไม่ได้ ดูเอง วิ่งไปไหนวะ มันต้องมีกล้องนึงอะฟุโกะ มอไซค์นี่ไงจำทะเบียนได้ป่ะไม่เห็นอีก
ได้ไหม
หลบอะ
ไปส่งมาส่งมา แต่ทุบมันยิงอ่ะ
2 บาท 2 ต้น
ใช้มีดมาใช่ไหม
อันนี้มีเป็นคลิปเลยพี่มีไลน์ไหมเดี๋ยวหนูส่งให้ดู
ได้
เขาเดินเขาวิ่งเข้ามาเลยค่ะแล้วเขาก็มาพอเขาเดินเข้ามาปุ๊บแล้วเขาก็เอามีดอย่างเงี้ยจี้ตรงเนี้ยหนูแล้วเขาก็เดินเล็งไปตรงนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้คือ
ทุบเลยเหรอ
ทุบเลยค่ะแล้วหนูกลัวมันมีปืนหรือหนูก็เลยเข้าพากันเข้าเซฟกันค่ะ
หนูอันนี้มันกล้องนี้
ใช่
เดี๋ยวผมดูให้
มีสองค่ะ
ตอนนี้อยู่สองคน
ใช่ค่ะ
เรานั่งอยู่ตรง
ตรงนี้ค่ะ
ส่วนหนูนั่งทำงานอยู่
โดยปกติประตูปิดล็อกเรานั่งอยู่ตรง
นี้ค่ะ
ส่วนหนูนั่งทำงานอยู่
โดยปกติประตูปิดล็อก
สบายเลื่อน ใช่ค่ะประตูตัวนี้จะเปิดทุกวันอยู่แล้ว
แล้ว ทองตรงนี้มีอยู่5 เส้นเลย
ทองตัวนี้จะมีทั้งหมด8 เส้นก็คือ3 บาท 4แล้วก็2 บาท 4
น้องอย่าไปสั่น ใจเย็นใจเย็นก่อนได้ไหมนะคือพี่ไม่ได้คุยหนูกำลังตื่นเต้นอยู่อะไรพี่ก็เลยบอกว่าใจเย็นนิดนึงแค่นั้นเองร้อนยัง มี2 อย่างแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
12 บาท 20 บาททั้งหมด
ก็2 4 6 8 8 บาทแล้วก็3 บาทอีก4 3 2เท่ากับ 20 บาทค่ะ แต่ที่หายไปก็คือ 3 บาท 3 บาท 3 เส้น 2 บาท 2 เส้น เท่ากับ 13 บาท
อ๋อ
ก็คือเขาจะได้ไปแค่มุมฉากนี้
ก็คือได้ไปแค่ห้าเส้น
ใช่ค่ะ
แล้วที่อีกสามเส้นมันติดอะไรทำไมถึงไปไม่ได้
มันมีอยู่เส้นหนึ่งที่ร่วงอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกสองเส้นน่าจะกระชากไปไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่ามันคาคล้องอยู่
อ๋อแล้วก็ใช้อะไรทุบครับเนี่ย
หนูไม่เห็นจริงๆค่ะพี่ เพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ต้องน้องใจเย็นๆเข้าใจยัง เราเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้น้องเขานั่งสงบสติอารมณ์ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
การนิดนึงครับ
พอดีหนูนั่งทำงานกันอยู่สองคนอย่างเงี้ยค่ะพี่แล้ว โจรก็เลยเดินเข้ามาแล้วหนูก็คิดว่าเป็นลูกค้าเดินมาแล้วเขาก็เอามีดมาจี้ตรงข้างหน้าหนูสักพักแล้วเขาก็เดินไปที่ตู้อะค่ะตู้แล้วเขาก็ทุบเลยแต่ว่าหนูสองคนเข้าไปในเซฟก่อน
อ๋อคือเราก็เลยเข้าไปหลบข้างในก่อนเนาะ
ใช่ค่ะหนูบอกพี่เขาแล้วหนูก็เข้าไปเลยเพราะตอนนั้นหนูทำอะไรหนูสั่นไปหมดเลยค่ะพี่
อืม อืมได้ทองมาเท่าไหร่มั้งนะครับ
ได้ไปทั้งหมด13 บาทค่ะพี่
อืม
3 บาท 3 เส้น
ครับ
2 บาท 2 เส้นค่ะ
อืมโอเคครับพอคุ้นคนร้ายไหม
ไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนคนร้ายจะเป็นเหมือนเขาคุ้นจากตรงนี้เหมือนเป็นพนักงานเอ้ยเป็นลูกค้าหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ
โอเคขอบคุณครับ